ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เรามาปลูกต้นไม้กันนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนดินนะฮะ แต่ว่าผมได้เปลี่ยนไปหลายกระถางแล้วนะ เพราะว่า ผมเอาไปตั้งไว้ด้านนอกบ้านแล้วนะ แล้วก็ รู้สึกว่าฝนจะตกหนักนะครับ ฝนตกจนดินชุ่ม แล้วการระบายน้ำของดินไม่ดีครับ ผมเลยเปลี่ยนวัสดุ แต่อันนี้ผมได้เปลี่ยนไปหมดแล้ว เดี๋ยวเหลืออยู่อันนึงนะครับ ซึ่งเป็นเหง้าที่แยกมาจากกอนี้นะ เดี๋ยวให้ดูนะ ดินขนาดไม่ได้รดน้ำหลายวันนะครับ ดินยังที่แยกออกมาดินยังเหมือนจะแฉะนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนวัสดุปลูกกันใหม่ อันนี้ตอนที่เราได้ฝังหัวไว้นะฮะ เป็นเหง้านะ ใหญ่พอสมควร มีรากแล้วนะ หน่อแรกออกมานะครับ เป็น รู้สึกว่าจะเผือกนะ เดี๋ยวพอเราเลือกมาก็จะมีหน่อเล็กๆ เดี๋ยวรอลุ้นหน่อนี้นะ หน่อเผือกก็คงจะดูสวยงามกันไป เดี๋ยวเรามาปลูกเลยนะ อันนี้เราได้ฝังไว้ตั้งแต่วันที่ที่เราแท็กไว้ในและจดไว้นะ สิบห้าเดือนหกนะครับ ตอนที่ฝังไปก็มีแค่ตอกับหัว อันนี้ก็มีรากเดินนะฮะ แล้วก็แตกหน่อออกมาใหม่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ ที่แรกเราใช้เป็นกระถางดำให้อยู่ยาวนานนะครับ เดี๋ยวเราว่าปลูก ปลูกเสร็จแล้วก็จะได้รู้ว่าเป็นไง การปลูกเขาต้องการการระบายน้ำพอสมควรนะครับ เหมือนถ้าเราได้รดน้ำลงไปแล้วให้มัน ให้มันทะลุออกไปให้หมดนะ ไม่ให้ไม่ให้ค้างในกระถาง เลยของผมจะเอามะพร้าวสับนะครับ ผสมเยอะๆเลย เพราะครั้งแรกเราใส่ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับไปไม่เยอะนะ กลายเป็นว่าจะอุ้มน้ำไปนะฮะ เหมือน ดินปลูกครับดินปลูกกับ มะพร้าวสับอย่างละครึ่งไปเลยฮะ เมื่อกี้นี้ได้เราเอาออสโมโคสนะครับ ลองไว้ลองก้นกระถางไว้ด้วย เผื่ออนาคตรากเขายาวนะ ทดลองปลูกกันไปนะครับ ค่อยๆนะย้ายราก เราไปตั้งตากฝนไว้หลายวันนะครับ พอมาดูอีกทีนะครับถ้าแฉะแฉะมากไป หัวอาจจะเน่าได้นะครับ มีอยู่ต้นหนึ่งที่ผมเปลี่ยนดินเมื่อกี้ หัวเบ้อเร่อเลยนะครับหัวเท่านี้แหละ พอดินชื้นมากพอไปดูแล้ว เห็นใบเหลืองๆไปดูหัวหัวหายไปเลยนะเหลือแต่ราก ก็ต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ให้มันโปร่งๆ ทดลองกันไปนะครับ ประสบการณ์ ต้นกวักเรา ที่ซื้อมานะมีราคาแพงนะครับเราต้อง คอยดูให้ดีนะครับ หน่อนี้เผื่อนะฮะเดี๋ยว รอหน่อใหม่ แค่นี้นะครับ จะเบานะฮะ เมื่อกี้หนักติ๊กเลยนะครับมีดินค่อนข้างเยอะแล้วก็ ทำให้การระบายน้ำไม่ค่อยดีนะ อย่าให้ดีนะครับไม่ควรตั้งตากฝนนะครับให้เราลดเองดีกว่าให้ ตั้ง ชายคานะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ นำมารดน้ำนะฮะ รดให้ทะลุตูดกระถางแล้วรดให้ชุ่มเลยนะ รดครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวจะปล่อยให้ดินเกือบแห้งเดี๋ยวเราค่อยรดอีกที เราจะไม่รดบ่อย